นี้นะครับพาทุกคนมากินข้าวหมูกรอบนะครับร้านอาปี่นะครับหน้าโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ไปลองกันครับไปมาครับ แล้วราคา 50-60 บาทนี่ฮะหมูกรอบครับลุยครับผมขออนุญาตแป๊บนึง เนื้อนุ่มหนังกรอบ แล้วซอสดีซอสอร่อยอ่ะผมชอบตรงที่เขาไม่ห่วงผักอ่ะ ตามด้วยข้าวมันไก่ครับนี่ฮะ ไก่อร่อย เฮ้ยซอสน้ำซอสดีนะ ออกเปรี้ยวๆเค็มๆนะน้ำซอสโหนี่ฮะใครกินพริกกินเทียมนะใส่ไปเลย ลงไปครับ ร้านนี้อร่อยนะเปิดมา30 กว่าปีแล้วนะ ไก่เขาฉ่ำมาก แนะนำนะมานะสั่งหมูกรอบไข่ต้มทีเด็ดครับข้าวมันอร่อย มาลองกันครับใครอยากมาลองร้านนี้อยู่หน้าโรงเรียนเมืองสุราษฎร์นะเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้เหมือนเดิมครับทีเด็ดครับ อร่อย